คืออาตมาก็ว่าทุกวันนี้พวกเราอยู่กันมันก็ไม่ทุกข์นะอาตมาไม่รู้นะอาตมาสัมผัสพวกเราดูนะ มันก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมากมายก่ายกองมันจะมีทุกข์บ้างที่เป็นระดับอรูป นะอรูปไปที่นี่ก็ระดับอากาสาที่มันอยู่ข้างในจิตเราแหละ นะปึงปังปึงปังใช่ไหมอย่างที่พ่อเอาของพุทธเจ้ามาบอกว่าคนที่มี สภาวะฌานก็คือคนที่ไม่มีนิวรณ์ห้าทำนองเนี้ยนิวรณ์ห้าตัวสนุกมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่สี่ท้ายๆเขาเรียกกุกุจจะนะพุทธเจ้านี่บัญญัติอุทธัจจะให้แล้วมีกุกุจจะด้วยนะตัวกระดิกกระดิกกระดิกนะตัวกุกุจจะในที่นี้ก็คือเนวสัญญานาสัญญาแหละที่มันยังไม่จบ อย่าลืมนะว่าตัวอากินจัญญากับเนวสัญญาเนี่ยมีฤาษีใหญ่สองคน นะชื่อว่าโอฬารดาบสกับอุทกดาบสโอฬารเนี่ยมันแปลว่าใหญ่ไงมันก็จบ ใช่ไหมล่ะอุทกเนี่ยอุทกะหรืออุทะ อุทังมันลอยมันฟุ้ง พอมันลอยมันฟุ้งมันก็เนวสัญญานาสัญญานึกออกไหมยังไม่จบยังไม่จบสักทีนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพอเขายังทุ้งคือพยัญชนะของชื่อคนมันบอกหมดอะบอกสภาวะของแต่ละคนน่ะเจ้าของว่าเป็นยังไงโอฬารดาบสอากินเขาจบละ เขาจบละเขากดของเขาได้ระดับอากินละนะแต่อุทกดาบสอุทกหรืออุทธัจจะหรืออุทะอุทังอะลอยมันไม่จบมันยังฟุ้งอยู่อะไรลักษณะเนี้ยนั้นจริงๆตัวนิวรณ์ห้าพวกเราจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ถ้าต่อสู้กันจริงๆก็ต่อสู้ในระดับอรูป นะกามปฏิฆะนี่มันระดับรูปไง นะกามปฏิฆะมีกามเท่าไหร่ก็มีปฏิฆะเท่านั้นระดับรูป นะ ถีนมิทะก็คือความจมก็เป็นระดับอรูป อุทธัจจะการฟุ้งก็เป็นระดับอรูป เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจมอะไรเท่าไหร่คุณก็ฟุ้งอะไรเท่านั้นเหมือนกัน แล้วคุณจะจมอะไรคุณก็จมอยู่กับกามกับปฏิฆะนี่แหละ ถ้ามุดจมอยู่กับกามอยากได้อยากมีอยากเป็นก็จะฟุ้งกูอยากได้อยากมีอยากเป็น จมอยู่กับปฏิฆะกูอยากกูเกลียดมึงกูก็จะฟุ้งว่ากูทำไงกูจะแก้แค้นมึงนึกออกไหม เพราะฉะนั้นจมในสิ่งไหนก็จะฟุ้งในสิ่งนั้นกามมีเท่าไหร่ก็จะมีปฏิฆะเท่านั้น เพราะฉะนั้นสี่แยกตรงนี้ไอ้นิวรณ์ห้าตัวนี้วิจิกิจฉาก็จะเป็นวงกลมล้อมรอบเลยคุณมีกามมากปฏิฆะคุณมากคุณจมมากคุณฟุ้งมากวิจิกิจฉาก็วงใหญ่ไปด้วย เพราะฉะนั้นไอ้วงที่ล้อมรอบสี่รอบเนี่ยถ้าเราปฏิบัติทำเป็นคุณแค่ลดกามปฏิฆะคุณลด เมื่อคุณไม่จมในกาม คุณไม่จมในกามคุณก็ฟุ้งในกามลดลง ถ้าคุณไม่จมในปฏิฆะคุณก็ฟุ้งในปฏิฆะลดลง เมื่อกามลดปฏิฆะลด จมลดฟุ้งลด จอยเหลือศูนย์ตึ้งจบข่าวเลย สภาวะฌานเต็มเดินเครื่องเต็มสูบเลยลักษณะนี้ไงเพราะฉะนั้นทั้ง5ตัวนี้มันปฏิสัมพัทธ์กันนึกออกไหม กามเท่าไหร่ปฏิฆะเท่านั้นจมอะไรฟุ้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นในระดับกามระดับปฏิฆะเป็นระดับรูปนะในระดับ ถีนมิทะอุทธัจจะจมหรือฟุ้งเนี่ยเป็นระดับอรูปนั่นก็อยู่ตรงเนี้ยวิจิกิจฉาจะมากจะน้อยจะอะไรก็ว่ากันไป ฉะนั้นพอคนมีอารมณ์ฌานดีๆพอไม่มีตัวนี้มารบกวนมันก็ทำงานได้เสมออะไรลักษณะเนี้ย นั้นจริงๆแล้วพวกเราเท่าที่อาตมาดูเนี่ยอย่างที่พ่อท่านบอกว่าภูมิของคน บ้านราชหรือภูมิของคนที่ไม่อยู่วัดมันภูมิระดับอนาคามีเพราะอนาคามีคืออะไรก็คือลาภแรกลาภไม่เอาแล้วไง อนาคามีคืออะไรอนาคามีก็คือผู้ที่ กำลัง ทำงานเกี่ยวกับเรื่องโลกธรรม8ลาภยศสรรเสริญสุขในเมื่อทำงานลาภแรกลาภไม่มีละยศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีละนะอาภูลไทยก็ลาออกจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเงี้ยนะเรียบร้อยแล้วเงี้ยยศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่กำลังต่อสู้กันอยู่กึกกักกึกกักก็คือตัวสรรเสริญนี่แหละ นะตัวสรรเสริญเอ๊ะไม่ชมไม่อะไรยังไงนั้นตรงเนี้ยถ้าเราจับติดเราก็จะเข้าใจมัน นั้นพวกเราเองถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้อง เข้าใจว่าจริงๆแล้วเราเป็นอนาคามีแค่รูปแบบเฉยๆหรือในจิตของเราด้วย ถ้าเป็นอนาคามีแค่รูปแบบเนี่ยมันก็ได้แค่รูปเท่านั้นเองนะ บางคนรู้สึกว่าต้องเข่งหลังๆต้องเข่งปึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะปึ้งเอารูปแบบอนาคามีไงแต่ข้างในยังเดือดกามเต็มบ้องปฏิฆะพยาบาทเต็มสูบอยู่เงี้ยเนี่ยแต่รูปแบบได้ละรูปแบบนี้ระดับอรหันต์เลยนะเข่งปึ้งเลยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอรหันต์ของศาสนาพุทธมันอรหันต์ข้างในนะ <laughs> มันไม่ใช่อรหันต์ข้างนอกอรหันต์ข้างในนั้นความเป็นอรหันต์ข้างในเนี่ยเราก็ต้องชัดเจนว่า ความเป็นอรหันต์ข้างในของเราเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเราเข้าใจในสิ่งนี้ได้ขนาดไหนมากน้อยแค่ไหนอะไรลักษณะนี้ไง นั้นเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็มีผัสสะเป็นปัจจัยนี่แหละแล้วก็มองกันดูกันเข้าใจซึ่งกันและกันได้คนเรานี่ถ้าเข้าใจได้มันก็ไม่มีปัญหา ไม่มีเงื่อนไขนะแต่ว่าถ้ามันเข้าใจกันไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยมันก็ยึดเป็นของตัวเองนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเราแค่ดูว่าไอ้สาเหตุแห่งความทุกข์ของเราเนี่ยมันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไรก็นั่นเองแล้วก็ทำเหตุปัจจัยเนี่ยจริงๆพระเจ้าก็บัญญัติไว้แล้วความทุกข์เกิดจากสองอย่างก็คือความอยากกับความยึด ความอยากก็คือกามความยึดก็คืออัตตาใช่ไหมล่ะและกามกับอัตตาก็ตัวเดียวกันเมื่อคุณมีความยึดคุณก็แสวงหาความอยากมาสนองความยึด คุณล้างความอยากหรือความยึดคุณก็หมดเข้าให้อะไรแค่นั้นเอง นั้นก็พุทธเจ้าบัญญัติไว้ให้หมดละนะทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ปฏิบัติตามไปใช้เวลานิดนึงแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้น อ่ะเด็กนักเรียนมาละเราก็แยกย้ายไปกินข้าวดีกว่าเนาะไปเอวัง
สาธุค่ะ